สวัสดีครับพนาวันรีไซเคิลอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ จะมาบอกพลาสติกรวมนะครับ ลักษณะพลาสติกรวมนะครับ มันเป็นของใช้ในครัวเรือนที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ขยะรีไซเคิลทุกอย่างเอามาเป็นเงินได้หมดเลยนะครับ คือเราอย่ามองข้ามอย่าโยนทิ้งนะครับ มันเป็นเงินหมด นี่อย่างของที่เราใช้ประจำวันนี่แป้งยาสระผม แบบนี้คือพลาสติกรวมทั้งหมด เก้าอี้เก่าก็ได้เป็นราคาพลาสติกรวมนะครับ ก็คือ ของทุกอย่างอยู่ใกล้ตัวเรา มันจะเป็น ขยะรีไซเคิลได้หมด ถ้าเรารู้จักแยกเอามาขาย ราคามันก็ดีนะครับ ที่พนาวันรีไซเคิลรับซื้อกิโลกรัมละ 5 บาทนะครับ แต่ต้องแยกมานะครับ ถ้าเป็นสีดำปนมาไม่ได้นะครับ สีดำ พลาสติกดำนี่ครับ
ตัวอย่าง
นี่ครับพลาสติกดำก็จะราคาถูกกว่าพลาสติกรวมนะครับ สีดำก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ สีดำสีเทา เราจะต้องแยกนะครับ เพราะตัวนี้จะราคาถูกกว่าพลาสติกรวมประมาณ 2 บาทนะครับ ก็คือเป็นของใช้ ตามบ้านทั้งนั้นนะครับ ขวดน้ำมันเครื่องอะไรได้หมดนะครับ พวกตะกร้าเก่า นี่อย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ของไม่ใช้แล้วเราเอามาขายเป็นรีไซเคิลเรามาทำให้โลกน่าอยู่มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับทุกคน